โอ้ยทือยังไงหาดาโอ้โหเบิ้งเข็นเบิงันเบ็ดเลยเยเนี่คือมันเห็ดตัวคือบอาลิ่นนี่ป้อตัวนี้ใหญ่ขนาดเลยโอ้สุดยอดสุดยอดย ใกป่าล่ทั้งหลังมันป่านีเลยเลเราสาย่เออ่า้เขาขาดใจเหงืนอนะ

รับรงไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อนายพานใส่เบ็ดปลาลาดใส่เบ็ดปลาลาดนี่อุปก่อนเบ็ดประมาณสามสี่สิบคันนี่แหละนี่นมันสีเมื่อคืนได้ไปห้องเพลงมืึอนี้มาเป็นนายพานแล้วอตัวห่างกินชอบอยูหากินอ้าวรังสบายไปคุกขี้งเดือนก่อนเนาะขี้เดือนก่อนอ ไปละเงินหนาวแล้วจังไหนโอ้โมขึ้นเลยแห้งพายแห้งลง้าไม่หุ่นเงินทอยก้อน่สไล่ออกก่อนแล้วนิ โอ้ยนี่ดินี่ดิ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 คาคอนนี่นะนี่นี่โอ้ยไปไปไปแบนี้เริ่มเริ่หุกขี้ออกมาอีกเลยโอ้ยยากเลยหุกขี้นี่นะเดี๋ยวนี่โอ้ยมันจะยุบหมดเก้าเหงื่อนี่ ฮึ้ยฮึบฮึบเดียจะยิบมันแล้วอุ้ยไปนเลยนีเใส่ลางทำอิหมดต้องไปไกลนานหรอเดีเอาอยู่แถวท่าน้ํานี่ก็ัาคเป็น้ํ ตามเด็ตามรถเนนไเรงอสมันก็จะสไปเลยสงกใส่ะใส่ใส่แต่บอนมันได้ะบอนได้บใส่นนี่หมายไว้เราได้บอนนี้โอเคอนี่รอยเลยล่างเนียรอยเลยรอยเลยเนาะเปอร์เซ็นต์เอยลงเป็นฮูด้ หลักที่เเาบิหงวิธีใส่เนอะวันสี่กินหลักเสาฮองเพลงเก่งฮองเพลงก็อกเก่งเก่งก้อนดนตรีอีกนะห้องเพลงนะไปก้อนตลอดเพลงสุดนะดนตรียังมาทำสุดไปตามเลย ใสน้ำใสลางนี้ก็ลอยเลยลางนีก็100%นเด้อลางที่5เด้อลองเบิ่งก่อนว่าเฮ็ดหยังอันนี้นเนกอาบ่มีม่จับไเด้อใส่หอี่ต้นเหอเด้อฮะจับไเด้อสิออกบ่เออเอาไปอกจากนี่นไปใสๆใส่กระจงน ่เข้าสลามแล้วนี่น้ำเต็มน้ำเต็มเหยื่อเราบมเศร้าไปเศร้าไปหลังแล้วเนาะใส่เนาะ ม้านพได้สาได้สิบห้าแต่ดนคือว่าขันบูทึกดบูทึกแต่เป็นค่อยเไฮะบูทึกแต่เป็นค่อยคำว่าเฮ้ยาเดือนยุคคือเก้าเราโบมีอันบูทึกแล้วเป็นรูดมัเออบูทึกบูได้แล้วเป็นรูดแล้วนปูยันลงน้ำมัสัญญาแล้วเป็นโมอันตัวนี้นี่ทึกแล้ว ยาดคืนยาดคืนนะเพืนมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ายร้อยนะ กูดพี่น้องเอ้ยสดๆเลยนี่นะนะงามเลยโอ้งามแมากโอ้ยเอาไปสกัวไว้เลยบาดตอันโบราณป่าเอาพักกูดก็ไม่ให้นี่อันนี้บาเออมันหยามมาจากอาวบ้านมันเหี่ยวเนาะสะเฮิงเฮงแล้คอยสะหลักเตืองหมดแล้วป่ะหมดแล้ะ อะไร้บานนี่ลงไปยามเมายามมันนี่อันนี้แม่ผักแต่คุณใดอะเสื้อกะขึ้นลาฟ้าทางนั้นหมาคือว่าใส่แล้วเมื่อเราไปยามมันนี่เนาะลงไปยามตั้งแต่ทุล่ะหลางทำอิฐใส่อะไรยามขึ้นมาคือเกา ตอนลงนี่ครับเนาะคักขนาาตอนลงนี่ได้อีกแล้วทึกเลยหลังทำอิฐนี่ก็ได้ตปงหัวเป่งเป่งอ่ะตัวย่อ,ข,ยอขึ้นโมไดท่าโอ้หักระเบิดมึ้งราะว่าสองล่างได้สองโตเลยว่ะไปปีนมาบนป่า ตัวน้อย z o ม m ก่อนนี่ปลาล่น้อยเนาะปลาล่น้อยได้ส่งตัวแล้วยามส่งล้างโอ้ยแบกชาาเถิดร้อนจะหมดเถิดตายตายจะจำเสือจะแท้หรือัดนี้ <c oughs> ต้องล้างคำอ,อิคืาเนาะ มันขึ้นกับบ่อนไส้นะบ่อนบ่อนที่ว่าคักกันทึกอันนี้ก็คักเลยนะกองขอนใส่อีกขัดก้นด่มม้ได้ไม่หือน้อีไอฮย้าขึ้นมาขึ้นมาเงือขึ้นมากึันมาทางขึ้นมาทางหน้ามั้ ไปไป้ใชบุคคตัวเดียวมาแล้ววะยังไง่ะขัวยอย่างปะขัวยอย่างเดียวมายัดตัวมาซื้อนะนี่ ใ <laughs> <laughs> สยโอย้สมมันหัวอ้ยปาก้างคอแรอ่ช่ำนิ้วมือนี่ว่าแล้วนะคือหัวอยู่เพีเดียวบักน,นี่แหละมากินก้อนมันปลาลาดเออหลังนี้เพิ่นก็ว่าร้อยกันได้เพิ่อนหมดเลยแถวทางหน้าแล้ว

หอตั้งเอานอย่งไก่บุนเครึ่งเนาะหอยามนี่เนาะท้องนี่ก็จยาครึ่งแล้วได้ท้องนี่เลยกินข้าวหน้ยเดียวนึงหรือเปล่าเคงสิเคงนาดวมีคือคือยุบแล้งจุกนะจุกแล้วโอ้ยันจบ ขึ้นมาไวแบบนี้มันแล้วแหละขัด <c ười> สีดโดนๆเนี่ยแน่จากน้อยมีเปอร์เซ็นต์อยู่แถวนี้ก็ขึ้นชงด้วยนะเหรคือว่าทางหน้าก็มีอีกไหมแถวนี้จะเกิดน้ำน้ำเกิดไหลไหลไปหลังนี้ละว่ามึงว่าพันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีสีน้ำกันหอมโอ้โหแถวนี้คือได้เลยนี่ปั๊กโค่นตัวนี้ตัวเนื้อสวโค่นตัวรูยังเ่ยคือได้หล่างเดียวงานเข้าแล้ว ตัดออกซะไม่ไหมหันจุกจะเลิกบู๊แล้วกสรจจุกอย่า้องี้บ้านนี้ดาามันเดึงดามลงก็ังได้จนบู๊หายแต่ว่าเก้งอีกเลยโอ้มีเปอร์เซ็นต์นะเชง Để kiến thức chị Thước chắc thước Chắc không thương chị đấy rồi chứ chị Thước chị thương chị thước chị thước <laughs> Thước à? ừ, thước chị thương <laughs> chị thương chị thương Khá thương chị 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 thương จกยากเลยรวงบ่ยากเลมัโอ้ถ้าผู้ถ่า,ายนี่ก็ยังยากนะมยอ,อไปถ่ายให้ให้เห็นตอนออป่าเลยยี่ไหนปะที่ไหนมันคือเป็นอยนตนี้ป่ะมึงเกิดอะไรวเดดีมาแล้วมาแล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่ละบอตัวใหญ่ปนใดสายกลางอ,อ่าสายกลางสายกลางน,นี่เอ๊ะโอ้ักเด้อน่ปิ้งมาป,ปิ่งปิ้งหน้ามาปิ่งนี่อือหึ้เหึบึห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 ห เหลืองดีขนาดตัวนี้ก็ได้ไซลางนี่ไซลางไซลาง<อ>ตีใช่ไมาพาย <c oughs> ได้ตีใช่ไมาพายละตึ๊บลูดเลยตึ๊บ <c oughs> ไว้ตีแหงแล้วเลยมันตกไปทางหลังมุ้นได้ตุๆๆต๊กขอดีตกเข้าันเลยโอเกืียบร้อน ร้อนกินเครื่อง <laughs> มาตีพี่ลึกเม,มื่อลรวะเบ็ด <laughs> นะยังอีกวะ <laughs> อ้าตั <laughs> <laughs> อันอาตัมันอาตัอยากกินข้าวนี่ได้เดี๋ยวนี้ได้อุปกรณ์เป็นครบเลยใส่มีดปาดคอกัน ง <c oughs> อยลงแทงท้องตัวเองได้อยู่เข้าป่านี้ให้แทงพิษม่องได้ตังค์คนคนว่าสองร้อยได้ตัวนี้ได้จอ๊ออรอยกตกเหือแล้วหลังนี้บูได้ว่าหลางอ,อย่ออน,นั้นบูธึกหลังบูธึกเอ้ายาม่อไปต่อไปครับเบิ้ลกันหน่ั่นเอง ได้ประมาณสี่หตัวสิบตัวนีเนี่นี่นี่ฝานงูพี่น้องลายทำทายยังประเทศกินข้าวอยู่ดิทำดิมองนี่แหละแม่นะนะว่าเขาสามร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์ลุยขึ้นมาบุกเกาะเอ้ยพี่สัง ใสเ่เบ็ดวาหนึ่งขันนึกจังหว่างบอนี่สิ <c oughs> หลังที่สองใส่พลานหินเนี่ยวอันเีโอ้ยอ้ยอโอ้ยออโอ็ยโอ้ยโ่งโอ้ยเ,อ,เอ้ยโอ่ยอ้ยันหลโงไหโเลยฮักยโอ้ บบว์คว่องเลยอยู่นี่มันเอาง่ายอกีกเพราะว่าเป็นพลานีนั่นสินะใส่นะมีเลยสีดำอีกสีดำโฟกัสหน่อยโตมเนี่ยโบรานเห็นดำใช่ไหมมันมีโค้งแล้วครับแล้วครับแล้วทางหน้านี่ทางหน้านี่อย่างนี้ก็แปลงเน่ยหลางนี่มัง <c oughs> ยังโพดบ่แล้วยจน ยังปพดบมดแล้วอะปิ้นมาทางนี่โคมรดคตรโคตยากัดออกเลยก็ได้ปะยังโพดหมดแล้วอย่างนี้ มีสบมือนี่ง่ายแท้ไหมปอนหัวเบส็สคืนบ่ปอนหัวเบส็สคืนดึงมสามสามสิบเฟรมท่านทายหกสิบเฟรมนี่โอ้กินความจำไปหลายคล้องเหรอคล้องคล้องยู่เทิง์นคืออะไขาดเถอ้าดึงโบ้ได้ขาดตะเกาวะ ทันนะี่นะแต่ว่าทันเอาวครับน,นี่ขาดน้องหลังสัยมันปากเคืองอได้แบบไม้ซุ่มไม้เสี่ยงเลยจับย่อขึ้นมาเลยเป๊กใช่ <laughs> ประทานเลยนี่ <laughs> <laughs> เลี้ยวมาเห็นตีต่ำต่ำยืนเหงาาื่อเลย ai xìa không là làm cái này, đây, cái này. thái nữa xuống ừ. không quá gì quá cái ừ, cái nó sai tít cả มันรวยถ้าใส่บอลเดียวจีมกันแล้วนี่ก็ถึงเออืออเนี่ถึกไดเออรถบักมือแล้วเบ็ดปักมือกูเบ็ดปัก่ะ เฮอดไปจกยังฮอดหรอใส่ยาวเฮ้ยเบ็ดนะสุดแขนยังม่ถึงนะได้เลยมันลุดแล้วลูกไดส้สิลูกได้จกันอะไรสิเห็นสลิปกระปานั้นคลิปนี่ค่ะ <laughs> câu ừ. lấy côm luôn mà các bạn chúc chúc cái gì tồn nhai vậy ô ui mùa hết vào đấy mà ô ừ. oh. tôi đi luôn nó vào nhà sao tôi móc ่ายก็ยังยากนะที่รทายลอดงามดดกเลยเดี๋ยน้อแล้วะมั่นใจนีนหลัง่บรูรณะสุดทา้ายหัคุณ <c oughs> มั่นใจอีลี มาแล้วนะมั่นใจเลยโฟว์ฝ่าล่างข้างหน้าน่ะล่างนี่เห็นตั้งกลนถือกวางนี<ว>่ <laughs> โอ้ยมั่นใจประกัง นะอมลกัากวกมันดดนหังลงนี่ตัวอันลงว่าอันโอ้มีปากังมาแถวนี้นะเอ้ย ป่าก้างเลียนเลยแถวนี้นะจะปักก้างลาเลียนกันเลยแถวนี้หลังนึงอยู่นี่หลางนึกนะกล่องก้นปุ่นูนเนี่ยเอาปัากก้างบ่ปลายางไงปลาลดอันนี้มันเป็นปลาลาดอันนี้น้อยเท่าไหร่มา <c oughs> ส้มปลาลดนี่นะ ถืออีกแล้วใายเกือบบทันบทันตัวเราขึ้นน้ะนี่อัพป,ปีใช่ไหรูดแล้วะลูดรูดไป,ปทางไหนถ่ายเลยฮ<ะ>แปะโถงกันดิดเออยังไยก็เดี๋ยววาอันรูดออกไปนอกเหนือ <c oughs> นี่เด้อนี่เด้อโอ้ยันแม่นบุบบตีให้มันตายนี่จับบุได้บุได้ใส่โซมึง มืนใช่มืนแล้วก็ปักอีกลางเ,มเปลงงมล่างมันเป็นน้ำมันปักมือ,เอมน,นเราดขนาดานโอ้ว่้ยโอ้ห้องอีกวะป่านีนก็ดิมันห้องคิดๆมาสักมันห้องน โอ้ยเกลือกโลเลยโอ้บวดเกลือกแล้วฮอรดเลยนี่เฮ้ยฮอรดทำอิดฮอรดทำอิดเบิ่งสภาพคนไทยเดานนี่เดานนี่ <c oughs> อ๋อจำฝ่าเลยนะนอนด้วป้าี่ห้อ เอากระสีมืดละฮอบทำอิฐอย่างฮอบทำอิฐกระสีแมวไปกินข้าวแล้วกระสีมาฮอบที่สองฮอบที่สองมีกู้เลยเมื่อเลยคือสีแม่นค่ำแล้วฮอบสองกระสีแมงฮอบจีหมงผลงานการยามเบ็ดฮอบทำอิฐเนาะก่อนจะไปกินข้าวโอ้ยไม่ไหง